มาร้านพี่ญาคนรุมใช้เวลาต่อคิวซื้อน้ำลำไยกี่นาทีกี่คิวกันเอ่ยทุกคนค่ะ
ดูเวลาหน่อย จาก
ตอนนี้
เราเรารอตอนกี่โมงนะ
ประมาณสองโมงกว่าตอนนี้
บ่ายสองโมงสี่สิบกว่าๆที่เรารอสามโมง
สาม สามโมงแล้วค่ะ
ประมาณยี่สิบเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงจะสี่สิบ
เข้ามา
แล้วเราก็มาถึง กำลัง ลำไยกันแล้วนะคะ รออยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ประมาณ สี่สิบ นาที น้องพลอยคนสวยเราก็จะได้กินน้ำลำไยกันแล้วจ้า
หอมมากเลยอ่ะพลอย หอมมากๆ อันไหนของน้องพลอยพลอยได้กินแล้วนะคะบ่ายสามค่ะ ตอนนี้บ่ายสามเรามาที่นี่กันเรามาบ่ายสอง
ไปไปสอง
ร้านแรกคือลำไย เป็นยังไง ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจหลังจากที่รอมาครึ่งชั่วโมง
ผมที่รอ
ชื่นใจ